สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบ PAT สอง part เคมีนะครับปี หกสิบเอ็ด กับครูแคร์ครูฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube กับ FanPage Facebook ครูหน่อยครับ อ่า YouTube เข้าไปเลยครับ Chem Care หรือว่า FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งนักเรียนกำลังหาคำตอบของเคมีอยู่ใช่ไหมมีแน่นอนครับ วันนี้เรามาทำเฉลยข้อสอบ PAT สองข้อที่ เจ็ด กันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำกันเลยครับ โอ้โหเจอโจทย์ข้อ เจ็ด นี้ ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียวโจทย์ยาวมากนะครับโจทย์ข้อที่ เจ็ด นี้ยาวมาก มาอ่านโจทย์ข้อที่ เจ็ด พร้อมกันเลยครับเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งศึกษาจุดเดือดของสารละลายสามชนิดโอเคสามชนิดนะ โดยใช้ตัวทำละลายชนิดเดียวกันตัวละลายนี้ไม่เกิดการแตกตัวและสารละลายแต่ละชนิดให้ตัวทำละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนเท่ากันโอเคตัวทำละลายเท่ากันนะหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน เขาก็กำหนดตารางมาให้ กำหนดมวลโมเลกุลมาให้ด้วยโอเคกำหนดมวลโมเลกุลของตัวถูกละลายเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ต่อโมล และปริมาตรของสารละลายหลังจากการเติมตัวถูกละลายแล้วจะเท่ากับปริมาตรของตัวทำละลายเริ่มต้น จากข้อมูลข้างต้นนักเรียนคนนี้ได้ผลการทดลองดังนี้โอเคกอไก่ขอไข่ขอควาย กอไก่ก็พูดถึงความเข้มข้นขอไข่พูดถึงความหนาแน่นขอควายพูดถึงจุดเดือดของสารละลาย ผลการทำนายของนักเรียนข้อใดผิดโอ้โห ยาวมากยาวมาก แสดงว่าเราต้องคิดทุกข้อเลยข้อไหนที่ คิดแล้วถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถตัด choice ได้นะครับโอเคมาเริ่มทีละข้อถ้าครูพิจารณากอไก่ก่อนกอไก่เขาบอกว่าความเข้มข้นของสารละลายที่สอง สองมากกว่าสามมากกว่าหนึ่งจริงไหมมาดูกันครับโอเค ในข้อนี้ถ้าพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องของให้ค่า เค บี มาจุดเดือดจุดหลอมเหลวอะไรพวกนี้นะครับแสดงว่าเราต้องคิดความเข้มข้นในหน่วยโมลแลถูกไหม หน่วยโมลแล M O L A L โมลแลหรือว่า molarity นะครับ จะเท่ากับ โมลของตัวถูกละลายหารด้วย กิโลกรัมของตัวทำละลายนั่นเองแสดงว่าสิ่งที่ครูต้องหาเป็นอย่างแรกเลยก็คือโมลของตัวถูกละลายนะครับ จำนวนโมลของตัวถูกละลายอ่ะครูเขียนเลยครับว่า ครูต้องหาโมลของตัว ถูก เดี๋ยวนะไม่สวยโมลของตัว ถูก ละลาย แล้วก็เดี๋ยวครูต้องหากิโลกรัมของตัว ทำ ละลาย และพอหาเสร็จปุ๊บครูสามารถหาโมโมแลได้นะครับ โมลาหรือว่า molality โอเค เริ่มกันเลย โมลของตัวถูกละลาย แล้วก็พิจารณาจากข้อมูลที่เขากำหนดมาให้เนี่ย โมลของตัวถูกละลาย แสดงว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่ไงครูเจอแล้ว ชึบชึบอืมเขาบอกถึงปริมาณตัวละลาย หรือตัวถูกละลายนั่นเองนะครับ บางครั้งเขาจะไม่ใช้คำว่าถูก แต่เขาจะพูดว่าปริมาณตัวละลายนั่นเอง เขาบอกมา ห้า กรัม แต่นักเรียนต้องสังเกตฝั่งนี้ด้วย เขาบอกว่าค่าการละลายกรัมต่อ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนของตัวทำละลาย เห็นไหม ในตัวทำละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ย ตัวถูกละลายมันจะละลายได้แม็กซิมัมสูงสุดเท่าไหร่ อย่างเช่น สารละลายชนิดที่หนึ่ง สารละลายชนิด A เขาบอกว่าใน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนอ่ะมันจะละลายได้ สิบ กรัมนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ให้มามันละลายได้ ห้า กรัม แสดงว่ามันละลายหมดนะ โอเค ข้อที่สองเขาบอกว่าค่าการละลายเนี่ย สิบสอง กรัม แต่โจทย์ให้มา สิบแปด กรัม แสดงว่าละลายหมดไหม ไม่ครับ เพราะว่าแม็กซิมัมของมันเนี่ยสูงสุดได้แค่ สิบสอง แต่ถ้าเขาให้มา สิบแปด แสดงว่ามันจะละลายสูงสุดได้แค่ สิบสอง กรัมครับ โอเคนะ ส่วนข้อที่สาม แม็กซิมัมสูงสุดมันจะละลายได้ สิบหก กรัม แต่โจทย์กำหนดให้มา สิบห้า กรัม แสดงว่าละลายหมดนะ โอเค อันนี้คือเราเข้าใจตรงกันนะครับ โมลของตัวถูกละลายก็โมลเนี่ย อ่ะ โมลเนี่ย เราสามารถคิดได้แบบนี้ครับ โมลหรือว่า n นะนะ n เท่ากับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลถูกไหม แล้วเรารู้อยู่แล้วมัน ห้า กรัมไง มวล ห้า กรัม แต่ทีนี้มวลโมเลกุลเราทราบไหม ทราบครับนี่ไง โจทย์กำหนดให้มาอยู่ตรงนี้นี่เอง มวลโมเลกุลของตัวถูกละลายเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมครับ แสดงเป็น ห้าส่วนร้อย ห้าส่วนร้อยก็เท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลนั่นเอง โอเคนะ ได้นะสำหรับสารละลาย B ครับ สิบสอง กรัม สิบสอง หาร หนึ่งร้อย เหมือนกันนะ เพราะว่าเขากำหนดให้มวลโมเลกุลของตัวถูกละลายเท่ากับ หนึ่งร้อย อันนี้เป็นมวลโมเลกุลนะ แสดงว่า สิบสอง หาร หนึ่งร้อย อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้นักเรียนดูนะครับ ห้า ส่วนร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ข้อนี้ก็ต้องเป็น สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อ่าต่อมาครับ สิบห้า ก็ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเค ตอนนี้เราได้โมลแล้วนะปิดเราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ทดอย่างอื่นต่อ ได้เป็นโมลเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาคิดกิโลกรัมต่อ กิโลกรัมของตัวทำละลายนะครับ กิโลกรัมของตัวทำละลาย แล้วเราก็ลองดูว่าตัวทำละลายในที่นี้เนี่ยเขาบอกมวลเป็นกรัมมาไหมล่ะ ไม่บอกนะสิ่งที่เขาบอกมาตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าตัวทำละลายอ่ะหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน เอาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นกรัมยังไงครับทีนี้ นี่ครับเขากำหนดความหนาแน่นของตัวทำละลายมานั่นเองถ้าเขากำหนดความหนาแน่นของตัวทำละลายมาเราสามารถคำนวณหามวลของตัวทำละลายได้จากสูตร ความหนาแน่นครับ D เท่ากับ M ส่วน V นั่นเองถ้าครูต้องการหา M แสดงว่า M เท่ากับ D เป็นยังไงครับ D คูณ V อ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง โอเค D ความหนาแน่นก็เท่ากับหนึ่งถูกไหม V ครับ V ปริมาตรก็เขากำหนดมาหนึ่งร้อยแสดงว่าหนึ่งคูณหนึ่งร้อยครับ ได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นหนึ่งร้อยกรัม แต่โจทย์กำหนดมาต้องเป็นกิโลกรัม หนึ่งร้อยกรัมทำเป็นกิโลกรัมก็หารพันถูกไหมถ้าหารพันนี้ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหารพัน ตัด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 หนึ่งส่วนสิบก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมโอเคเขียนเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม ต่อมาข้อที่สองก็เหมือนกันครับ อ่าข้อที่สองดูข้างล่างนะครูทดไว้ข้างล่าง ข้อที่สองก็สูตร m เท่ากับ d คูณ v เหมือนกัน แล้ว d ในที่นี้เป็น ศูนย์จุดแปด ครับ ปริมาตรหนึ่งร้อยเหมือนกัน ศูนย์จุดแปด คูณหนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่ อืม ศูนย์จุดแปด คูณหนึ่งร้อย ได้เป็น ก็ตั้งมาเลยคูณแปด หนึ่งร้อยคูณแปดไปเลย ชึบชึบชึบแล้วก็ชึบใส่จุดแปดสิบถูกไหมแปดสิบกรัมนะครับแปดสิบกรัมแต่แปดสิบกรัมในที่นี้เราต้องทำเป็นกิโลกรัมถ้าทำเป็นกิโลกรัมก็หาร หนึ่งพัน อืมก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถูกไหมครับลองหารดูนะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อมาครับข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยสังเกตเลย ความหนาแน่นของข้อที่สามคือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เห็นไหม ศูนย์จุดเก้า ปริมาตรครับหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนเหมือนเดิม ศูนย์จุดเก้า คูณหนึ่งร้อยก็เก้าสิบถูกไหม เก้าสิบจริงไหมมาคิดดูดีๆเดี๋ยวเผื่อไม่มีใครเชื่ออีกหนึ่งร้อยคูณเก้าก่อนครับ ปุ๊บปุ๊บ เก้าใส่จุดปุ๊บเก้าสิบนะครับ เก้าสิบกรัมทำเป็นกิโลกรัมก็หาร หนึ่งพัน เหมือนเดิมชึบชึบ เก้าส่วน หนึ่งร้อยก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า โอเค ตอนนี้นะครับเราได้กันหมดแล้วก็คือโมลของตัวถูกละลายกิโลกรัมของตัวทำละลายต่อมาเราก็มาหาความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ต่อครับ หน่วยโมลาร์ก็คือเอาอ่ะครูเขียนให้ใหม่นะโมลาร์ก็คือ Molality เนี่ยเท่ากับโมลของตัวถูกหารด้วยกิโลกรัมของตัวทำนั่นเอง ดังนั้น ถ้าเราจะคำนวณนะครับ ถ้าเราจะคำนวณเนี่ยก็ไม่ยากเลย อย่างเช่นสาร A ก่อนนะ เริ่มที่สาร A ก่อน โมลของตัวถูกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหม หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง หารได้ไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ ก็ได้เนี่ย หารได้ไหม ลองเลื่อนจุดทศนิยมดูเลื่อนสองตำแหน่งปุ๊บปุ๊บ มันก็จะได้เป็น ห้า ส่วนสิบ ห้าส่วนสิบนี้ได้เท่าไหร่ ห้าส่วนสิบได้เท่าไหร่ครับ ถ้าคิดไม่ได้ก็หาร ชึบ ใส่จุดเพิ่มศูนย์ชุบ ศูนย์จุดห้า ถูกไหม แสดงว่า molarity ตัวแรกนี้ได้ ศูนย์จุดห้า โมลแล้วนะครับ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ คิดปกติเลย มาคิด B ต่อครับ คิด B ต่อ ช่วยครูคิดด้วยนะ เผื่อครูคิดผิดนะครับ มาคิด B ต่อครับ B B ในที่นี้โมล โมลเราได้เท่าไหร่ โมลเราได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ใส่เลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลกรัม เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่า ถ้าเราย้ายจุดทศนิยมนะ มันก็คือ สิบสอง ส่วนแปด นั่นเอง ตัดเป็นอย่างต่ำได้ไหม อ่า น่าจะได้นะ แปด หนึ่ง แปด แปด อ่า สี่ก็แล้วกันนะ สี่ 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 สอง แปด สี่ สาม สิบสอง เป็น สามส่วนสอง ครับ ก็ตั้ง สาม หาร สอง สอง หนึ่ง สอง ใส่ สอง ลบกันเหลือ หนึ่ง ใส่จุดเพิ่ม ศูนย์ สอง ห้า สิบ โอเค แสดงว่าข้อที่สองนะครับ โมลก็ได้ หนึ่งจุดห้า โมลนะ โอเค ไม่ยากนะครับ ข้อนี้มันไม่ยากเลย แต่ว่าขั้นตอนมันหลากหลายขั้นตอนนิดนึง กว่าจะคิดออกเนี่ย ต้องคำนวณกันเยอะมากเลย แล้วก็เครื่องคิดเลขก็ไม่มีด้วย มาครับ ข้อ C ข้อ C ในที่นี้เนี่ย เรารู้อยู่แล้ว โมลของตัวถูกมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถูกไหมล่ะ หารด้วยกิโลกรัมตัวทำครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ถ้าย้ายทศนิยมนะ ก็เป็น สิบห้า ส่วนเก้า ทำเป็นอย่างต่ำได้ไหม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สอง สาม ห้า สิบห้า โอเค เราได้เป็น ห้า ส่วนสาม พอได้เป็น ห้า ส่วนสาม เสร็จปุ๊บ ตั้งหารดูครับ นี้ ห้า นี้เป็น สาม สาม หนึ่ง สาม ลบกันเหลือ สอง ใส่จุดเพิ่ม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าเป็น สาม หก สิบแปด ลบกันเหลือ สอง ปุ๊บ อ่า มันได้ หนึ่งจุดหกหก ไปเรื่อยๆ งั้นปัดเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็แล้วกันนะครับ โอเค เห็นไหมว่าตอนนี้เราคำนวณได้แล้วนะ คำนวณได้แล้วว่าความเข้มข้นในหน่วยโมลของสาร A B C ตอนนี้เนี่ย มันมีความเข้มข้นเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเราสามารถเรียงลำดับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากดังนั้นพิจารณาเลย โอเค มาดูข้อกอไก่กันครับ เขาบอกความเข้มข้นของสารละลายที่สองมากกว่าที่สามมากกว่าที่หนึ่งงั้นเราลองจัดเรียงของเราก่อนนะ จัดเรียงของเราเนี่ยเห็นไหมว่า C มากสุดถูกไหม C มากสุด ลองลงมาเอาไม่ใช่ C เลย เป็นสามนะ ใช้ตัวเลขเหมือนเขาดีกว่า สามมากนะครับ ลองมาเป็นสองลองมาเป็นหนึ่งเห็นไหมตรงไหม ไม่ตรงนะครับ แสดงว่ากอไก่เขาคิดมาผิดครับเขาหลอกมา ดังนั้นข้อถามว่าผลการทำนายของนักเรียนข้อใดผิด โอเค ข้อกอไก่ผิดแล้วนะ แสดงว่าข้อหนึ่งถูกต้อง ข้อสองขอไข่เท่านั้น แสดงว่าผิดแน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราคิดแล้วว่ากอไก่ก็ผิดด้วย ดังนั้นตัดข้อสองครับ ขอไข่เท่านั้นก็ตัดครับ อ่ะกอไก่ และขอไข่ขอไข่และขอไข่เห็นไหมข้อนี้ไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มี ไม่มีกอไก่ด้วยก็ผิดครับ โอเค แสดงว่า เหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อสี่ครูพิจารณาแค่ขอไข่อีกข้อเดียวเท่านั้น ถ้าขอไข่ผิดด้วยเนี่ย แสดงว่าตอบข้อสี่ได้เลย แต่ว่าถ้าขอไข่ถูกตอบกอไก่นะ โอเค มาดูกันต่อครับ ข้อที่สองเขาพูดถึงความหนาแน่นของสารละลายที่หนึ่งมากกว่าสามมากกว่าสองโอเคเขาพูดถึงความหนาแน่นของสารละลายนะ ไม่ใช่ความหนาแน่นของตัวทำละลายอย่างเดียวละถ้าพูดถึงความหนาแน่นของสารละลายเนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ครับคำนวณได้งั้นครูขออนุญาตย้ายตารางนิดนึงนะ molarity เนี่ยครูย้ายมาอยู่ตรงนี้นะนี่ครูลบ ลบลบ ลบได้ไหมเดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นอีกไม่ต้องลบก็ได้นะ ตั้งไว้เฉยๆงั้นเวลาเราจะคิดความหนาแน่นของสารละลายครับ D เท่ากับ M ส่วน V เราต้องมาพิจารณากันดูก่อน ว่าเราจะคิดยังไงความหนาแน่นของสารละลายนะ D สลลปุ๊บมวลมวลในที่นี้มันจะต้องเป็นเนื่องจากมันคิดเป็นสารละลายสารละลายเกิดจากมวลของตัว ทำบวกกับมวลของตัวถูกละลายถูกไหมอ่ะมวลของตัวทำละลาย บวกกับมวลของตัวถูกละลายและหารด้วย V รวมครับ ปริมาตรรวม ดังนั้นเรามาไล่ดูกัน ทีละข้อครับไล่ดูกันทีละข้อ สังเกตครับครูเริ่มจากปริมาตรก่อนมันต้องเป็นปริมาตรรวมครูก็ดูก่อนเริ่มต้นตัวทำละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนถูกไหมโอเค ครูได้แล้วนะว่าตัวทำละลายเนี่ยมันหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน แต่โจทย์เขาบอกว่า หลังจากเติมตัวถูกละลายเข้าไปอีกเนี่ยปริมาตรจะเท่ากับปริมาตรของตัวทำละลายเริ่มต้นหมายความว่าไงครับแสดงว่าปริมาตรมันเท่าเดิมคือหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน นะไม่ว่าจะเติมตัวถูกละลายไปเท่าไหร่ปริมาตรรวมมันก็เท่ากับหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนเหมือนกัน ดังนั้นโอ้โหยิ่งง่ายไปอีกง่ายไปอีกครับแสดงว่าสูตรของเราเนี่ย V รวมในที่นี้ของเราก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนครับ แสดงว่าหน้าที่ของเราคือแค่หามวลของตัวทำกับมวลของตัวถูกของสารที่หนึ่งสารที่สองสารที่สามแล้วมาคำนวณดูนะครับ ไม่มีพื้นที่เขียนแล้วเนี่ยทำยังไงดี งั้นครูขอทดไว้ตรงนี้นะว่าสูตรที่ครูจะใช้ D เท่ากับมวลของตัวทำบวกกับมวลของตัว ถูก หารหนึ่งร้อย โอเค หารหนึ่งร้อยนะครับตรงนี้ครูลบก่อนนะไม่มีพื้นที่เขียนแล้วจริงๆชืบชืบนักเรียนสู้ๆนะครูเป็นกำลังใจให้นะครูพยายามตื่นขึ้นมาตีสองตีสามมาอัดคลิปแล้วตั้งเวลาในการโพสต์เนี่ย นักเรียนก็สู้ๆนะครูก็เป็นกำลังใจให้ครูก็ช่วยได้เท่าที่จะช่วยได้ครับ อ่ะมาดูกันต่อเลย ปึ๊บมันมีสารที่หนึ่งถูกไหมอ่ะครูคิดสารตัวที่หนึ่งก่อนนะ อ่ะ D เท่ากับความหนาแน่นของสารละลายนะมวลของตัวทำละลายก็มาช่วยกันหาครับมวลของตัวทำละลายอยู่ตรงไหน มวลของตัวทำละลายมวลนี่ไงกิโลกรัมของตัวทำละลายนั่นเอง กิโลกรัมของตัวทำละลายนั่นเองนะครับแต่เราต้องการในหน่วยกรัมถูกไหมล่ะ อืมถ้าแปลงเป็นแบบนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งพัน ถูกไหมมันก็ได้หนึ่งร้อยกรัม โอเค แสดงว่า ข้างบนนะครับมวลของตัวทำก็คือหนึ่งร้อยบวกกับมวลของตัวถูกมวลของตัวถูกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้เดี๋ยวเราจะได้มองเห็นชัดเจนว่าเรากำลังดูคอลัมน์ไหนอยู่นี่นะ เรากำลังดูคอลัมน์ตรงนี้นะครับปึ๊บ กับอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือนี่ไงมวลของตัวถูกละลายอยู่ตรงนี้ชึบชึบชึบดูสองคอลัมน์นี้นะ มาต่อกันเลยเมื่อกี้ มวลของตัวทำเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมบวกกับตัวถูกละลายอีกห้าก็เป็นหนึ่งร้อยบวกห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยโอเคไหมครับแสดงว่าได้เป็นหนึ่งร้อยห้าส่วนหนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่ถ้าเอามาหารกันก็คือได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ลองหารดูดีๆนะอันนี้ตอบ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับความหนาแน่นทดไว้ตรงไหนทดไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ว่าความหนาแน่นมันเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า โอเคตัวที่หนึ่งนะความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ต่อมาครับตัวที่สองเผื่อพื้นที่เขียนพอนะ D เท่ากับ อ่ามวลของตัวทำ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถ้าทำเป็นกรัมก็คือแปดสิบกรัมถูกไหมคูณ หนึ่งพัน อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ หนึ่งพัน ได้แปดสิบ ก็เป็นแปดสิบบวกกับตรงนี้โจทย์ให้มา มวลของตัวถูกมันสิบแปดก็จริงแต่มันละลายสูงสุดนะเพราะเขาบอกค่าการละลายได้แล้วว่าสิบสองถ้ามันมีสิบแปดมันจะละลายละลายสูงสุดได้แค่สิบสองดังนั้นบวกสิบสองครับ อ่าหารด้วย ปุ๊บหนึ่งร้อยเหมือนเดิมก็แปดสิบบวกสิบสองได้เป็นเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อย เอ เก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดเก้าสอง นั่นเองอ่ะพื้นที่พอแน่นอนไม่ต้องมาทดไว้ตรงนี้ละ ข้อที่สามข้อสุดท้ายครับปุ๊บ D เท่ากับ M ส่วน B M ของตัวทำ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ครับสังเกตเลย ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็คือเก้าสิบกรัมถูกไหม อ่าก็เป็นเก้าสิบ บวกกับตัวถูกละลายสิบห้าไงสิบห้ากรัมปุ๊บชุบก็เป็นเก้าสิบบวกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเก้าสิบบวกสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้า อ้าวส่วนหนึ่งร้อยเห็นไหมหนึ่งร้อยห้าส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันเหมือนกับข้อหนึ่งเลยแสดงว่ามันตอบเป็นไงครับตอบ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เหมือนกันดังนั้นถ้าครูจะสรุปนะครูจะสรุปของครูเนี่ยครูจะบอกว่า ความหนาแน่นของ สารข้อที่หนึ่ง กับข้อที่สามเท่ากัน แล้วหนึ่งกับสามอ่ะมันมากกว่า ข้อที่สอง อ่ะเราก็มาดูครับว่าถูกหรือผิดชึบชึบ มาดูตรงนี้ก็บอกว่าจุดไม่ใช่ขอไข่นะดูผิดข้อแล้วคิดมาตั้งนานมาดูผิดข้อได้ไงเนี่ยดูขอไข่ก่อนปุ๊บความหนาแน่นเขาบอกว่าความหนาแน่นของสารละลายที่หนึ่งมากกว่าสามจริงไหม ไม่จริงนะเพราะหนึ่งมันเท่ากับสามผิดเห็นไหมผิดชัดเจนเลย อ่าโอเคผิดตรงนี้ครับปุ๊บแต่นี้ขอไข่ก็ผิดนะ เขาบอกว่าข้อใดผิดไงเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้ กอไก่เท่านั้นหรือกอไก่กับขอไข่แสดงว่าข้อนี้ครับกอไก่กับขอไข่ผิดตอบข้อที่ สี่ได้เลยครับนักเรียนตอบข้อที่สี่ได้เลยถามว่าต้องมาคิดจุดเดือดของสารละลายอีกไหม ไม่ต้องครับไม่จำเป็นที่ต้องไปคิดแล้วแต่ถ้านักเรียนจะคิดก็คิดได้นะครับไม่มีปัญหา โจทย์มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่มันแค่ว่าให้เราคิดหลายขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับดังนั้นครูบอกแล้วว่าถ้าเจอโจทย์ประมาณนี้ไปทำข้ออื่นก่อน ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเหลือเรามาทำข้อนี้เพราะมันต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้นะครูก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนครูพยายามทำเฉลยให้ก็ครูจะลงวันละคลิปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูด้วยนะครับ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับสวัสดีครับ